ค่ะ ดิฉันนางสาวชนัญทิตาเครือขอน รหัสนักศึกษา 67153262 ค่ะ sec 013 วันนี้จะมาอธิบาย quiz ที่ 4 นะคะ ก็คือให้นักเรียนหรือนักศึกษานะคะ เขียนโปรแกรมหาค่าผลลัพธ์ของ 2 ยกกำลัง x โดยป้อนค่า x จากคีย์บอร์ด เช่น ตัวอย่าง 2กำลัง 3 คือ 2 คูณกัน 3 ครั้งนะคะ จะเท่ากับ 8 กำหนดให้ใช้ loop ในการทำงาน โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราเปิดมานะคะ แล้วก็ save as อันนี้ใน drive D แล้วนะคะ เราจะตั้งชื่อว่า quiz 4 ค่ะ save ก่อนอื่นเลยเราเขียน include ค่ะ พิมพ์ include เข้าไปก่อน ถัดมานะคะ เขียนคำว่า main main คือเริ่มต้นการทำงานนะคะบรรทัดที่ 3 อย่าลืมเลยก็คือปีกาเริ่มต้นการทำงานของ main เราจะใช้ int นะคะในการประกาศตัวแปร จะมีตัวแปร x นะคะ แล้วก็ answer ที่เราจะใช้เนาะ คือ x นะคะ x แล้วก็ answer answer เนี่ยเราจะเขียนว่าให้เท่ากับ 1 ต่อมานะคะเราก็จะ print นะคะ print คือแสดงข้อความนะคะ แสดงข้อความขึ้นมาหน้าจอ p r I N T F print f นะคะ ประกาศแสดงข้อความ แสดงข้อความของอะไรนะคะ ดูจากโจทย์นะคะ ก็คือ please enter x นะคะ เท่ากับ k เราก็จะเขียนเลยแสดงข้อความ please enter x เท่ากับ exe ต่อมานะคะ เราจะเขียนว่า scan f scan f เนี่ยคือการรับค่านะคะ scan f scan f นะคะ เราจะเขียนเป็น %d นะคะ %d เนี่ยคือจำนวนเต็ม %d อย่าลืม double quote d นะคะของ address x นะคะโอเค เพื่อให้ค่านะคะถูกเก็บไปในตัวแปร x เนาะ อันนี้ที่เราเขียนไป โอเค ต่อไปนะคะ เขาบอกให้เราทำเป็น loop นะคะ เราจะใช้เป็น for loop นะ f o r แล้วก็ int นะคะ เป็นการประกาศตัวแปรเหมือนเดิม int โดย i เราจะกำหนดให้เท่ากับ 0 แล้วก็ i น้อยกว่า x มันจะทำงานต่อไปนะคะ ถ้าสมมติว่า i นะมากกว่า x มันจะทำงานใน for loop ต่อไป แล้วก็ i บวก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  2 ครั้ง คือยังไง i บวก 2 ครั้งนะคะ เป็นการทำงานเสร็จในแต่ละรอบเนี่ย ค่าของ i เนี่ยจะถูกเพิ่มขึ้นทีละ1นะ ไปเรื่อยๆ พอเราเขียนตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวงเล็บนะคะ เป็นปีกานะคะ ปีกาวงเล็บไม่ใช่ ปีกาคือการทำงาน เริ่มต้นการทำงานใน for loop นะ และ answer นะคะ เป็นการตอบ ดอกจันนี้นะคะคือการคูณนะคะ คูณเท่ากับ 2 จากนั้นนะคะพอเขียนอันนี้นะคะที่บอกว่า answer คูณเท่ากับ2เนี่ยมันหมายความว่าในแต่ละรอบของ loop เนี่ยจะคูณด้วย2นะคะ คือเราจะพิมพ์ค่าเข้าไปก่อนว่า x เนี่ยคือมีค่าเท่าไหร่เนาะแล้วทีนี้มันก็จะเป็นการทำงานทั้งคูณด้วย2นะคะในแต่ละครั้ง ต่อมานะคะเราจะ print นะคะก็คือแสดงข้อความ print f นะคะ p r I n t f answer เท่ากับนะคะเปอร์เซ็นต์ d คือจำนวนเต็มของคำตอบ answer โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเรามาจะเช็คเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะ compile ถูกไหมโอเค ไม่มีตัวไหน error นะคะ file please enter x เท่ากับ 3 แล้วกัน โอเค มันก็จะตอบว่า answer เท่ากับ 8 นะคะ มันก็คือเอา 2 เนี่ย คูณกัน 3 ครั้ง ก็จะเท่า 8 ใช่ไหมคะ อ่ะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะเราเอา 4 บ้าง 2 คูณกัน 4 ครั้งเท่ากับ 16 ถูกต้อง ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ